สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำการวาดสัดส่วน figure คนเต็มตัวนะครับ ก็ จะวาดเป็นแบบพื้นฐาน ง่ายๆก่อนนะครับ ก็คือการแบ่งสัดส่วนที่มัน แบ่งง่ายๆนะ ก็จะแบ่งออกเป็นประมาณ แปด ส่วนด้วยกันนะครับอันดับแรกเราก็จะ แบ่งนะครับเส้นแกนกลางก่อนนะครับ เส้นแกนกลางนะครับเพื่อให้ตัว figure เราตั้งตรงอยู่ได้นะครับ ทีนี้เราก็จะมาแบ่งนะครับ จริงๆ figure จะแบ่งสัดส่วนอยู่ที่ประมาณ เจ็ด ส่วนครึ่งถึง แปด ส่วนนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาแนะนำการแบ่ง แปด ส่วนเท่าๆกันก่อนเนาะเพื่อให้ฝึกง่ายๆนะครับ วิธีการก็ หนึ่ง ส่วนแบ่งครึ่งก็เป็น สอง ส่วนนะครับ สอง ส่วนแบ่งอีกอย่างละครึ่งนะครับ ก็เป็น สี่ ส่วนนะครับ แล้วก็แบ่งอีกอย่างละครึ่งเช่นกันนะครับ มันก็จะได้ แปด ส่วนนะครับ โดยประมาณนะครับ ถ้า จะใช้ไม้บรรทัดในการ วัดสัดส่วนก็ได้นะครับ อันนี้เป็นการแนะนำแบบคร่าวๆนะครับ ในส่วนที่หนึ่งนะครับ ส่วนที่หนึ่งตรงนี้นะครับ เป็นส่วนของศีรษะนะครับ นี่ผมจะเขียนเป็นวงรีง่ายๆก่อนนะครับ จากนั้นส่วนที่สองนะครับ ส่วนที่สองนะ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนที่เป็นลำคอมาจนถึงส่วนหน้าอกนะครับ ทีนี้มีทริคง่ายๆครับว่าเวลาวาดคอลงมาเนี่ย ถ้าเป็นเอาเป็นพื้นฐานเลยนะ ทริคส่วนตัวของผมนะ ผมจะวาดคอมีความยาวประมาณหนึ่งในสามของส่วนที่สองนะครับผมเขียนเลขส่วนให้มันชัดเจนก็แล้วกันนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และแปดนะครับ ทีนี้ ในส่วนที่สองเนี่ย หนึ่งในสามก็เป็นส่วนของคอเนาะ แล้วจากนั้นนะครับ ตรงนี้มันก็จะมีลักษณะที่เป็นคล้ายๆไหปลาร้าออกมา ทีนี้หลายๆคนจะติดปัญหาว่าแล้ว ช่วงไหล่เนี่ยมันจะกว้างประมาณเท่าไหร่นะครับ มันก็มีทริคง่ายๆว่ามันจะกว้างประมาณเท่ากับเอาความกว้างของศีรษะเนี่ยมาเรียงต่อกัน นะครับ สาม สามส่วนแบบนี้นะ มันก็จะได้ช่วงช่วงของหัวไหล่โดยประมาณนะครับ นี่ จากนั้นผมก็จะวาดเป็นเหมือนคล้ายๆซี่โครงนะครับ ก็ วาดลีๆลงมาก่อนเนาะ ส่วนที่สามตรงนี้ ตรงนี้ก็คือเป็นช่วงของสะดือก็แล้วกันนะครับ นี่ส่วนที่สองอันนี้เป็นยอดอกนะครับ นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนต่อมานะครับ จากส่วนที่สามคือสะดือนะครับ พอมาถึงส่วนที่สี่ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นส่วนกึ่งกลางลำตัวพอดีนะครับ อ่าเป็นส่วนกึ่งกลางลำตัวนะครับ หรือเป็นส่วนที่เป็น เชิงกรานนั่นเองนะครับ เขียนเป็นสี่เหลี่ยมง่ายๆเอาไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับ แล้ว มันก็คิดหลักง่ายๆเลยครับว่า หัวเข่านะครับ จากกึ่งกลางลำตัวมาถึงเท้าเนี่ย ครึ่งหนึ่งก็จะเป็นหัวเข่านะครับ ตรงส่วนที่หกเนี้ยเป็นหัวเข่านะครับ ก็จะเขียนเป็น ระยางออกมาง่ายๆคล้ายๆสเกเลตันก่อนนะครับ หรือกระดูก นะ จากนั้นก็ วาดร่างลงมานะครับ แล้วก็ตรงหนึ่งในสามของส่วนที่แปดเนี่ย ผมก็จะวาดเป็นช่วงของเท้า อันนี้เป็น ทริคของผมเองนะครับ อาจจะไม่ได้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็สามารถวาดออกมาเป็นคนได้เหมือนกันเนาะ ทีนี้อ่ะเดี๋ยวเราลองมาใส่ ส่วนต่างๆกันดูนะครับ เมื่อกี้เรา บอกแล้วว่าตรงส่วนนี้นะครับ ออกมาประมาณ สามส่วนเนาะ ก็จะเป็นส่วนหัวไหล่นะ แล้วก็ ลากลงมาเป็นระยางของแขน เอ่อ ถ้า เอ่อผู้ฝึกหัดนะครับ หรือคนที่จะอยากจะฝึกวาดรูปเนี่ย ลองสังเกตดูนะครับว่าไอ้ส่วนที่เป็นข้อศอกเนี่ย มันจะอยู่ประมาณสะดือของเราพอดี ประมาณนะครับ ไม่ได้อาจจะไม่เป๊ะมากนะครับ แล้วก็ ในส่วนของข้อมือนะครับ ส่วนของข้อมือเนี่ย มันจะอยู่ประมาณกึ่งกลางลำตัวของเรานะครับ แล้ว ส่วนของมือเนี่ย มันก็ จะอยู่ตรงบริเวณแถวๆหน้าขาเนาะ หรือส่วนที่ห้านั่นเอง ประมาณเนี้ย ครึ่งหน้าขานะครับ อันนี้เราก็จะได้เป็นฟอร์มของ สเกเลตัน แบบ โครงสร้างง่ายๆ ทีนี้เราลองมา ใส่ detail กันดูนะครับ อาจจะใส่เป็นคล้ายๆมวลกล้ามเนื้อนะครับ ผมก็ชอบวาดเลาะจากโครงกระดูกนั่นแหละนะครับ เพราะว่ามันจะใส่เป็นฟอร์มกล้ามเนื้อได้ง่ายกว่านะครับ เนี่ยจะชายจะหญิงใช้สัดส่วนนี้ได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้ในเรื่องของลายเส้นก็ แล้วก็เป็นเรื่องของการฝึกหัดฝึกฝนเลยนะ ทีนี้กึ่งกลางลำตัวผมขออนุญาตวาดเป็นโครงสร้างของผู้ชายก่อนก็แล้วกัน ก็เพื่อให้ไม่ ไม่โป๊จนเกินไปนะ ผมก็ละไว้ในฐานเข้าใจว่าเป็นวาดเป็นสี่เหลี่ยมก็แล้วกันนะครับ นี่ นะครับ จากนั้นเราก็วาดเป็นท่อนขานะ ทีนี้ในส่วนของรายละเอียดต่างๆ อาจจะทำการ แนะนำเป็นคลิปแยกออกไปทีนะครับ วันนี้ผมมาแนะนำในเรื่องของโครงสร้าง พื้นฐานเนาะ ดังนั้นก็ขออนุญาตไม่ให้คลิปมัน ยาวเว่นเว้อจนเกินไปก็ ขออนุญาตไม่ลงเจาะลึกในเรื่องของวิธีการเขียนเส้นต่างๆในสัดส่วนนะครับ ว่า มีสัดส่วนเทียบอย่างไรนะครับ ก็ อาจจะทำเป็นคลิปแยกต่อไปนะครับ วันนี้ก็ ให้ผู้ที่ลองฝึกหัดได้ลอง อ วาดเป็นโครงสร้างสัดส่วนพื้นฐานง่ายๆก่อนนะครับ ให้ลองวาดตามคลิปเป็นพื้นฐานสัดส่วน ง่ายๆก่อนนะครับ ก็ ต้องลองฝึกหัดเอานะครับ ศิลปะเนี่ย สำคัญที่สุดเลยคือ ลงมือทำนะครับสำคัญที่สุดเลยคือลงมือทำ นะจะเก่งไม่เก่งก็ อยู่ที่ลงมือทำเนี่ยแหละครับ อ่าดังนั้น ต้อง ฝึกหัดฝึกฝนบ่อยๆนะครับ อ่านี่ ก็ คร่าวๆนะครับ นี่ก็จะแนะนำเป็นลักษณะการเขียนแบบคร่าวๆ ก็สัดส่วนก็ประมาณนี้ครับ จะวาดเป็น สัดส่วน figure ที่จะใช้ไป ในการสอบเรียนต่อ หรือว่า วาดเล่นนะครับ หรือวาดจริงจังก็ตามนะครับ ในการฝึกหัดแรกๆ สัดส่วนก็จะประมาณนี้ครับ ส่วน คนที่ อยากพัฒนาทักษะฝีมือให้เก่งขึ้นนะครับ ก็ แนะนำให้ฝึกฝนมากๆ ดูคลิป สอนหรือหนังสือศิลปะดูหรือดูผลงานศิลปะที่เราชื่นชอบชื่นชมนะครับ มากๆแล้วลองปรับเส้นให้ให้ได้ตามที่ที่เราต้องการนะครับ บางทีบางท่านอาจจะเจอศิลปินที่ ลักษณะของเส้นถูกใจนะครับ แบบไหนก็ ก็ลองฝึกกันตามแบบที่ ทุกท่านชื่นชอบได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นการแนะนำโครงสร้างพื้นฐานเฉยๆนะครับ ลายเส้นอาจจะ ถูกใจไม่ถูกใจบ้างนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่เป็นลักษณะมือแบบคว่ำเนาะ แล้วก็จะมีแบบมือแบบหงายออกผายออกก็มีนะครับ อ่านะครับ ก็เป็นลักษณะ การวาดง่ายๆก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะมาแนะนำนะครับ เรื่องของ การวาดสัดส่วนต่างๆ แต่วันนี้เดี๋ยวจะบอกทริคนิดนึงก็คือในเรื่องของ การวาดมือนะครับ ที่มีลักษณะ ผายออกด้านอื่นนะครับ มันจะมีลักษณะผายมือออกนะครับ เราก็ใช้หลักการ เหมือนกันเลยก็คือ มันจะตีเป็นคล้ายๆตีวงนะครับ มันจะคล้ายๆเป็นเส้นวงขึ้นไป นะ หลายคนที่เวลาวาดมือในลักษณะต่างๆ แล้วมือยาวเกินไปบ้างหรือสั้นไปบ้างนะครับ ก็มีทริคง่ายๆแบบนี้ก็คือ เราก็วาดให้เป็นคล้ายๆเส้นวงกลมเนี่ยครับ วาดเส้นโค้งตามแนว วงกลมนะครับ แล้วก็ ลองกำหนดนะครับสัดส่วนวาดดูนะ ว่าเออ มันใช้ได้ไหมอะไรนะครับ ประมาณนี้นะ อันนี้ก็เป็นการแบบฝึกร่างง่ายๆนะครับ ก็ฝึกฝนดูนะครับ ถ้า ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับวันนี้เอาเป็นแค่ประมาณสิบนาทีพอแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับผม